สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่คือดวงความรักทั่วไปโดยรวมราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสาม วันที่ channel นี้ยึดตามแบบตะวันตกนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะแนบให้ใต้คลิป พร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram และ ไลน์ แอด อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆอื่นๆอีกมากมายนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะ สำหรับ คลิปตอบคำถามแล้วก็คลิปแรนดอมอื่นๆ เพื่อจะได้ไม่พลาดนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่งนะคะ คลิกที่ปุ่มขอบคุณเพื่อ Support Channel เราได้ตามอัธยาศัยมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ราศีสิงห์ ความรักโดยรวมราศีสิงห์นะคะ ความรักทั่วไปราศีสิงห์เดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสาม เอาละราศีสิงห์เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ราศีสิงห์ความรักที่เป็นประเด็นโดยรวมนะ อยากจะบอกว่าให้ใช้เวลาอีกหน่อยให้อดทนอีกหน่อยนะคะ ตอนนี้เหมือนคุณกำลังอยู่ในช่วงของการลังเลใจอะว่าตกลงแล้วอะควรจะหยุดรอดูสถานการณ์หรือว่าควรจะไปต่อดีนะ เหมือนกับว่าจะรอดูนะหยุดรอหรือว่าไปต่อดีนะ energy ความรู้สึกแบบนี้มันมีอยู่ เอ่อเพราะว่ามองดูว่าเขาน่าจะเงียบและเงียบไปนานมากด้วย บางท่านอาจจะโหย เกือบจะปีหรือเปล่านะคะ อยู่ที่ประมาณ สี่ถึงสิบ เดือนขึ้นไปแล้วสำหรับความเงียบที่มีให้กัน แล้วก็ หลายท่านก็อาจจะบล็อกไปแล้วด้วย เพราะว่า Four of Swords มันคือการบล็อกแบบทุกช่องทางปิดสนิทเลย นะคะ ตัวคุณเองอ่ะพยายาม แบบทำเรียกได้ว่า take care ดูแลตัวคุณเองอย่างดีที่สุดแหละ ทั้งไหนจะปัญหาเรื่องครอบครัว ไหนจะเรื่องงานเรื่องอะไรคุณก็รับมือได้ดี แต่มันก็หนักอยู่นะ ลึกๆแล้วก็แอบมีความรู้สึก เอ่อ เรียกได้ว่า น่าที่จะหมดหวังในความสัมพันธ์นี้แล้ว ถามว่ายังมีโอกาสมีความหวัง ว่าการสื่อสารนี้จะยังมีมาไหม มีโอกาสนะคะ แต่ใช้เวลานานมาก ถามว่าควรรอต่อไปไหม เอ่อ แนะนำว่าคุณควรจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ หรือว่าควรที่จะก้าวต่อไปหาสิ่งใหม่ๆ มันก็จะเป็นสิ่งที่ดี เพราะ future ของคุณออกมาบอกว่าคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ ได้พบสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่า แล้วคุณจะได้รับชัยชนะกับอะไรที่มันเป็นของคุณ คนคนนี้จะมีการส่งข้อความมานะคะ แต่การมาของเขา Energy มันอยู่ที่ Three of Cups ก็ต้องระมัดระวังว่า คุณจะตกอยู่ในสถานการณ์ Third Party ไหม หนึ่ง สอง คุณอาจจะต้องระมัดระวังว่ากลับมาหนนี้ เขาอาจจะคีปคุณในลักษณะเป็นเพื่อนนะคะ กลับมาชวนคุยนู่นนี่นั่น แต่ก็คือคีปคุณหรือว่าสถานะที่ได้อะมันให้แค่คำว่าเพื่อนเนี่ยนะคะ หรือว่ากลับมาหนนี้คุณก็อาจจะมีคู่แข่ง เพราะมันคู่กับ Five of Wands ที่ฝั่งคุณ นั่นหมายความว่า กลับมาหนนี้มันก็จะอยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจนแล้วเขาก็ยังมีตัวเลือกเหน็บมา แต่ถามว่าทำไมถึงกลับมา เพราะว่าเขารู้สึกเสียดายนะคะ ห้วงเวลาดีๆ ห้วงเวลาที่ผ่านมาคุณไม่ได้ทำอะไรผิดต่อเขานี่ แต่เหตุการณ์อาจจะสลับกันได้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นฝ่ายทำให้เขาเสียใจ การที่คุณไปตื้อให้เขากลับมา เขากลับมาได้ แต่ว่าเขาก็จะกลับมาในลักษณะที่ไม่ได้ตัวคนเดียวนะ เพราะอาจจะมีคนคุยพ่วงมาด้วยนะคะ ดังนั้นคำแนะนำออกมาบอกว่า ให้คุณเริ่มต้นใหม่หรือว่าให้เริ่มมองหาสิ่งใหม่ๆเพื่อตัวคุณเองดีกว่า ใช้เวลาอยู่กับครอบครัวดีแล้ว คุณทำดีที่สุดแล้วค่ะ แต่ว่า future มันเป็น Six of Wands คุณจะได้รับชัยชนะในความสัมพันธ์ ได้เจอคนที่ถูกใจมีความสุข แต่จะต้องกับคนที่ใช่ เพราะ energy เขาเนี่ยไม่มี energy ของ soulmate เลยนะคะ มันก็อาจที่จะเหนื่อย ถามว่ากี่เปอร์เซ็นต์อยู่ที่แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ บอกตามตรงเลย อ่ะ ทีนี้เรามาดูที่คนโสด คนโสดในเวลานี้โหยุ่งมากเนาะทั้งเรื่องงานเรื่องเงิน เรื่องครอบครัว แล้วก็คนในครอบครัวคุณอาจจะมีปัญหาสุขภาพ Energy ดาบเต็มเลย ตัวคุณเองก็จะต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพ ระมัดระวังเรื่องเครียด เครียดสะสม อาการซึมเศร้าที่มีอยู่ก็อย่าลืมไปหาคุณหมอด้วย เพราะคุณพยายามโฮทุกอย่างไว้ แล้วก็พยายามบอกทุกคนว่าคุณไม่เป็นไร นะ แต่ในความรู้สึกคือเหงาอะอยากมีใครสักคนอยู่เคียงข้าง แต่ตอนนี้มีแต่ครอบครัวให้คุณต้องดูแลนะคุณค่อนข้างจะเป็นเสาหลักเลยทีเดียว นะคะ เอจี้ออกมาบอกว่าให้คุณ take care ดูแลตัวคุณเองก่อนนะคะทำสิ่งต่างๆเพื่อตัวคุณเองบ้าง ดูแลสุขภาพไปเที่ยวบ้าง ทานอาหารดีๆนะคะ ดูแลรูปร่างสุขภาพร่างกายให้ดีๆนะคะ ทุกอย่างจะดีขึ้นในเดือนมีนาคม คุณมีเกณฑ์การเดินทางท่องเที่ยวไปกับเพื่อนนะคะ แต่ยังไม่ได้เห็นว่าคุณจะเจอใครชัดเจนจริงจัง แต่คุณมีเกณฑ์การเดินทางไปท่องเที่ยวกับเพื่อน ชีวิตก็เริ่มเปลี่ยนแปลงเข้าสู่โหมดใหม่นะคะ โหมดการเริ่มต้นใหม่ในการใช้ชีวิต เรื่องงานเรื่องเงินจะดีขึ้นมาก แต่เรื่องความรักเนี่ย ว่าอยากจะขอว่า ควรจะรออีกสักพักหนึ่งดีกว่าอาจจะรอ สักสี่เดือนขึ้นไปบวกลบอย่างเงี้ยนะคะทุกอย่างมันถึงจะดีตอนนี้ vibration รอบตัวคุณเนี่ยคือถ้าจะมีคนเข้ามาก็น่าที่จะยังเป็นคนไม่ใช่นะคะยังไม่ใช่คนของใจแน่ๆแหละนะแล้วก็อาจจะมีคนที่เพื่อนแนะนำให้คุณได้รู้จักแต่มันก็ยังเนี่ยไม่ได้ถูกใจเท่าที่ควรนะคะก็รออีกหน่อยหน้าเดี๋ยวคุณก็ได้เจอโซเมกของคุณแหละนะคะเอาล่ะทีนี้ มาถึงคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะไรใดๆเลยความชัดเจนเมื่อไหร่จะมา คุณนะเขาน่าที่จะใช้เวลาคิดนานนะในความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณก็ค่อนข้างจะหงุดหงิด Energy เนี่ยก็ออกมาเหมือนเดิมว่าควรรอหรือไปต่อดีแต่ Energy เนี้ย ในเดือนมีนาคมมีเกณฑ์ความเป็นไปได้ว่าคุณ น่าที่จะไปต่อนะคะน่าที่จะเริ่มเปิดโอกาสให้คนใหม่ๆเข้ามานะคะนะเพราะว่าในเดือนมีนาคมนี้ถามว่าเขาจะชัดเจนไหมมันไม่ได้ชัดเจนในระดับที่คุณจะรู้สึกแฮปปี้เขาจะส่งข้อความหวานนู่นนี่อะไรก็ก็ตามอ่ะมันเหมือนลมเพลลมพัด แล้วเขาก็อาจจะคุยกับคุณในลักษณะที่ว่าอขอคุยความสัมพันธ์ในลักษณะเป็นเพื่อนไปก่อนจะดีกว่าซึ่งมันทำให้คุณโคตรจะหงุดหงิดเลยนะคะคุณต้องการคำตอบอีกแบบแต่เขาจะตอบคุณอีกแบบซึ่ง มองดูก็รู้ว่าเขาไม่น่าจะใช่คนที่คุณมองหาแล้วล่ะเพราะว่าเป้าหมายไม่ตรงกันนั่นเองเขาให้ความชัดเจนกับคุณไม่ได้แน่ๆเพราะ Three of Cups อยู่ตรงนั้นเขาน่าจะมีคนคุยหรือมีคนอื่นนะคะประมาณนี้เอาล่ะมาถึงคนมีคู่ที่ไม่ได้มีประเด็นนะคะคู่ของคุณอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะคะมีบางอย่างเกี่ยวกับตัวเขาที่เดือนมีนาคมเขาอาจจะบอกให้คุณได้รู้อย่างหงุดหงิดอย่าเพิ่งโกรธอย่าเพิ่งอะไรไปนะคะให้ปลอบโยนให้ให้กำลังใจกันและกันแล้วก็การเดินทางมาหาที่ว่าไว้มันก็อาจจะล่าช้ากว่ากำหนดก็ขอให้หา time frame ดีๆหน่อยถ้าเป็นคนไทยด้วยกันเนี่ยอาจจะมีเวลาให้กันน้อยก็อย่าเพิ่งโกรธอย่าเพิ่งงอนนะเดี๋ยวพอเขาเคลียร์ปัญหาตัวเขาได้เนี่ยเขาน่าจะมีเรื่องเยอะนะเอจี้ดาบฝั่งเขาเยอะนะคะเห็นไหมดูสิ Four of Swords Eight of Swords โอ้ย Ten of Swords อีกแต่ว่าเขาน่าที่จะเคลียร์จบในเร็วๆนี้แล้วแหละเดือนมีนาคมคู่ของคุณนะคะ อาจจะคุยในเรื่องของอาการเดินทางกำหนดระยะเวลาการเดินทางมาหาคุณนะคะแต่ถ้าอยู่ในประเทศไทยด้วยกันนะเขาจะเดินทางมาหาเลยมาเซอร์ไพรส์คุณนะคะมาพาไปเที่ยวนู่นนี่นั่นก็ทำให้คุณรู้สึกสบายใจขึ้นบางท่านมีเกณฑ์ว่าคู่ของคุณอาจจะเดินทางมาพบปะครอบครัวของคุณด้วยก็เป็นไปได้นะคะอย่างดังนั้นอย่าเพิ่งงอนระมัดระวังเรื่องการมีปากมีเสียงหน่อยนะคะเพราะว่าบางทีถ้าเขาดูแปลกๆไปเขาอาจจะมีปัญหาด้านสุขภาพอันนี้เรื่องจริงนะอันนี้เรื่องจริงอย่างกัลยาณมิตรของผู้อ่านเนี่ยเรียกได้ว่าคู่รักเขามีปัญหาสุขภาพแล้วปัญหาหนักมากด้วยแล้วก็ ระหว่างนั้นก็คือขาดการติดต่อไม่ค่อยได้คุยกันนะก็เข้าใจผิดจนกระทั่งมารู้ทีหลังนะเขาก็อธิบายสุขภาพด้านสุขภาพให้ฟังแล้วก็เนี่ย ได้เห็นแผ่น เอ็กซ์ ลงเซมันก็น่าตกใจอยู่ดังนั้นน่ะถ้าเรามีความซื่อสัตย์ต่อกันนะคะ เดี๋ยว มองดูว่าคู่ของคุณเขาจะบอกให้คุณรู้แต่ว่าถ้ามันไม่ได้มีอะไรตรงนั้นเขาจะยุ่งเรื่องงานค่ะจนไม่ค่อยมีเวลาก่อนหน้านี้แต่ว่าเดือนมีนาคมนี้จะดีขึ้นมีเวลาให้คุณมากขึ้นยังไม่ได้มีแพลนเรื่องครอบครัวนะคะแต่ความรักในอนาคตเนี่ยเป็นไปได้ด้วยดีเหมือนเดิมนะ เอาล่ะ Romance Angel มีอะไรอยากที่จะบอกคุณแผนการแต่งงานยังไม่มีนะคะคนมีคู่ คือมันยังไม่ได้มีที่ฝั่งคู่ของคุณถึงแม้ว่าใจคุณจะยังคิดนะนะคะ อืม New Love เอาล่ะไม่ว่ายังไงจะเกิดขึ้นก็ตามความรักของคุณนับจากนี้มันจะได้รับการ refresh หมายถึงจะได้เริ่มต้นใหม่ได้พบรักครั้งใหม่จะมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้นให้รักตัวเองแล้วก็เลือกความสุขของตัวเองก่อนนะคะกับคำถามที่ว่าควรอยู่ต่อหรือพอแค่นี้นะคะคุณเองก็น่าจะรู้ว่าอยู่ต่อมันทรมานเนาะถ้าก้าวออกไปคุณก็จะมีความสุขได้เริ่มต้นใหม่มีรักครั้งใหม่ที่ดีนะคะใช้เวลาช่วงนี้อยู่กับคนที่เขารักคุณมากๆแล้วคุณจะรู้เลยว่าคุณมีค่ามากแค่ไหนพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะสวัสดีค่ะ